ครับ ก็วันนี้ ออกกำลังกายชิวๆเหมือนเดิม แต่จะให้ป้าเอครับป้าเอเขาเป็น เป็นไกด์ครับเป็นคนนำ ก็คงปั่นแถวบ้านเนี่ยครับ ไปไปเที่ยวกันดีกว่า บ๊ายบาย เฮ้ยไปทางไหน ทางไหนน้องทางไหน ตามใจเหรอ ตามใจอีกละ ไม่รู้ ติดตามกันแล้วกันเนาะ ครับมาเห็นว่า เมื่อกี้จากการคุยกันเล็กน้อย แผนเราก็ จะไป เที่ยวชมวัดครับวันนี้สองที่ วัดฉลองราชนะครับวัดวัดบ้านผมเอง ในอีกที่หนึ่งก็วัด อีกที่หนึ่งก็ วัดบ้านแขมครับ เดี๋ยวเราไปกราบวัดกราบพระกราบพระ เฮ้ย เกือบล้ม ห้องไหน เฮ้ย รถจะล้มมือเดียว หืม ตอนนี้ก็ตอนนี้เราเข้ามาในวัดนะครับฉลองราชนะครับ แต่ที่แน่ตอนเนี้ย จักรยานผมหลังจากที่เมื่อวานเราไป ผาผาหอบเนาะ รับรู้ได้เลยว่า ยางหน้าอ่อน ซึ่งจะเป็นไปได้สูง ว่า มันจะรั่ว อย่างเจ้ากรรม โอ้แบนเลยอ่ะ นิ่มมากเลยยาง ไม่ได้ไปแล้วครับวัดบ้านแขม เดี๋ยวผมมาถ่าย อ่า พระพุทธรูปที่นี่ก็ได้เนาะ ที่วัดฉลองราชครับเยอะมาก ไหนนำเที่ยวหน่อย ทางไหนป้า นี่นะ เห็นไหม เห็นไหม ครับจะขอถ่ายรูปสัก สักหน่อยสักหน่อย ผมอยู่บ้านนี้เองยังยังไม่เคยมาถ่ายเลย นะสวยไหม
갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가
ครับสรุปก็คือวันนี้
널 보는 순간 이 해가 됐어.
ไม่ได้ไปไหนเลย นะครับ ก็แค่ปั่นจักรยานมานี่ก็พอครับ
매 번 야 야야야 야
รถรถถีบยางเปิบครับ
불 러 널 야야야야
ก็เดี๋ยวผมจะกลับเลย
내 맘을 고백하려 고 타 이 밍 만 보는 나.
<laughs> ไม่มีปัญญาไปไหนไกลครับ
그런 나 를 넌
ขี้เกียจเข็น แล้วเจอกันใหม่
그 러냐고 묻 네 너 때문 에.
บาย บ๊ายบายเลย
I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy. Yeah. 시간은 계속 흘러만 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까봐.